ปลูกคะน้ากันค่ะมื้อนี้ สิย้ายเพิ่นออกก่อน เพิ่น คันเอาไว้จั่งซี้คือสิบ่ได้กิน <laughs> มันน้อย แล้วก็เริ่มมีศัตรูเริ่มมากวนแล้วค่ะ เกินเวลา เกินเวลาแล้วล่ะ ได้ส่ำนี้ เดี๋ยวสิมาย้ายลงกระถางอะค่ะ มา อันนี้กระสอบเก่า ก็สิเอามาใส่ปลูกผักคือกัน กระถางเฮา ใส่เศษไม้ลงไปก่อนเนาะ ค่ำแล้วจั่งสิออกมาได้เด้อค่ะ แต่ละมื้อ แต่ละมื้อ แต่ละเว็น ถ่าตั้งแต่อันให้มันแดดแบบว่าบดก่อน พอแดดเบิดบัดเทื่อนี่ แป๊บเดียวค่ะ มืดเลย <laughs> คราวเดียวอีหลี มันแดดแฮงค่ะเว็น ฝนบ่ตกหลายมื้อเลยเด้อค่ะ ตกบ่ตกจักเทื่อเลย หลาย มันโดดแล้วเนี่ย เฮาก็รอไปเถอะ เพิ่นก็บ่ตกให้เฮาจักเทื่อ แปลงยังเฮ็ดบ่แล้ว ตอนแรกว่าจะปลูกลงแปลง แต่ว่ายังเฮ็ดบ่แล้วเลยค่ะ แปลงผักเฮา ขวดน้ำยังบ่พออยู่ <laughs> เอาขวดน้ำมาเฮ็ดเป็นแปลงผัก ยังบ่พออยู่ ก็เลยต้องรอก่อน อันนี้สิหาแนวมาลง หาไม้แงะเลยเนี่ย ใหญ่เกินปลูกแล้วล่ะค่ะ โอ้ย ไม้กะผุเนาะ ที่จริงเฮาก็ควรจะเอาออกตั้งแต่โดนแล้วล่ะ เฮาผัดดูโพดเนาะ ก็มีที่ว่าเอาลงไปบ้างแล้วก็มีค่ะ แต่ว่าก็ยังเหลืออยู่ ปลูกแล้วก็จั่งหดน้ำ ขาดบ่ได้คือน้ำเด้อค่ะเด้อ ปักเพิ่นลงไปให้ลึกๆ แหน่จักหน่อย ประมาณนี้ล่ะ ปลูกไว้สองต้น น่าจะพอดี ต้นนานี่เพิ่นก็สิบ่ใหญ่ปานใดดอก เพิ่นส่งแล้ว สิประมาณนี้แหละ กระถางบ่ เฮาก็ถือว่า แต่ว่าคันกระถางประมาณนี้ก็สิประมาณต้นสองต้น ต้นหนึ่งหั้นล่ะค่ะ พอแล้ว แต่จริงคันปลูกหลายต้นก็คือว่าเฮาเผื่อเพิ่นบ่รอด ทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่น้อ เห็นบางบ้านเพิ่นก็ตกดีดีเนาะค่ะเนาะ แต่มีบ้านเฮานี่ล่ะ บ่ค่อยจะตกปานใด บ้านอื่นเพิ่นก็ตกดีอยู่เด้อค่ะ ปลูกเองกินเองมันปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ เฮาไปซื้อกินก็คิดอยู่ว่าเขาเจ้าใส่อิหยังน้ออยู่ซั่นล่ะ มันแบบว่ากินแล้วกินแบบบ่ได้สนิทใจ จั่งใดแหละ บอกบ่ถูก เฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นฉีดยาหรือบ่ฉีดหั้นนะ บ่หยังดอก แต่คันเฮาปลูกเองนี่ ปลอดภัยแน่นอน เอ้า เฮ็ดไม้เสียแล้วบัดนี้ เอ้า แค่แป๊บเดียวก็ 4 นาทีแล้วทุกคน โอ้ย <laughs> โดนแฮงหลาย เพื่อนๆ สิรำคาญกันบ่นี่ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะเด้อ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เฮานำเด้อ ไร่แสนฮักเขมราฐบ้านเฮาค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ ฮักทุกคนค่ะ